กินเลยคุณแม่
มาตกลายได้เดี๋ยวมาหรอ
โอ้ ตกหลายกะทั้งลม เอ้ย เมื่อเช้าเอาอันนั้นไปเสียบ โหระพาไปเสียบ ปลูกพริกอีก 10 เก๊า
ไปไหน
ข้างหลังหมู่พริกแด้ 10 เก๊าอ่ะ ซื้อมาจากกาดนัดอ่ะ 10 เก๊า เก๊าละ 2 บาท แต่ 20 บาทอ่ะ ซื้อมา
แล้วโก้น่ะ
ปูน ที่ไอ้ไก่ซื้อไว้พุ้นน่ะ ซื้อไว้ ไผมันไปใจใส่น่ะ ผักบุ้งขึ้นเต็มเลย เอา กิน กินเลย กินเลย คุณแม่ 5 โมงแล้ว กินแล้วจะได้อาบน้ำนอน โอ้ คุณแม่อาบแล้วเนาะ
ไอ้ชื่อไก่ให้ไหน เอาชื่อไก่ชื่อ เออ ชื่อไอ้มาแต่ว่านี่
เมื่อก่อนมันเขาปลูกบ้านอยู่ในพุ้นกะ
ไอ้
เจ้าวันนี้อ่ะ ฮะ
มันโตก็
มันเป็นสวนกะ มันยังมีอิฐแดง มีอิฐแดง มีต้นมะพร้าวอ่ะ
ได้เรียน
เขาปลูกบ้าน ปลูกกระต๊อบ มันมีอิฐแดงอยู่ เหมือน
หาเชื่อหาอีก แบบที่ไหนอีคอแต่ไอ้หาคอน่ะ น้องมันน่ะ
เหมือนเขามีอิฐแดงอะ มีต้นมะพร้าวน่ะ ปลูกผามละ
อันนั้นได้ซื้อไปน่ะ
ดี ผักบุ้งใส่ปุ๋ยเมื่อวาน ใส่ปุ๋ยเมื่อวานเมื่อคืน เหมาะ ไม่ต้องไปใส่น้ำละ เอาขี้งัวใส่เมื่อเช้าอีกหลุม สี่ห้าหลุม ตรงไหนมันบ่งาม เอาขี้งัวใส่ พอดีวันนี้ฝนตกมาใส่ เนาะ ลมแฮงแล้วพี่อะ ลมมันหมุนเนี่ย ลมแฮง เขาเสียศพแล้วพอดีเลยฝนตก พวกนี้มันเป็นวันหยัง วันเดือนปิงนะ
ว่า
เขาเลยเสียศพวันนี้ไง เดือนปิงนะ วันพุธอะ วันพระ
เดี๋ยววันพุธอะ
วันพระ วันเดือนปิงเขาว่าวันเดือนปิงนะ เลยเสียศพวันนี้ ถ้าบ่เสียวันนี้ก็พรุ่งนี้ วันอังคาร วันอังคารที่
หันเหรอ ตี้มัน ตี้เมมันเอาไปหาหมอน่ะ แล้วมันนั่งอยู่ฮิมเฮาน่ะ แล้วว่าน่ะ
จำได้อะ มันจำไม่ได้อะ ก็เพิ่งเห็นเมียเขาเมื่อวานเนี่ย มันมาบ้านลุงส่งมาหาหญิงว่าจะเบิกเงินน่ะ มันจะเอาเงินน่ะ จะเอาเงินให้หญิง เอาเงินให้ จะเอาเงินออกมา ให้ไอ้หญิงเอาออกมา ลุงส่งก็บอกว่าก็ไปเบิกเอาคนเดียวแหละ ไอ้หญิงมันไม่ได้อยู่เป็นที่เป็นทาง
ไปฝากอะ
ไปเอาออกมา ไปเบิกออกมางานศพเลยนะ เอามาจ่ายเงินศพมานะ
ไปเอง
เมียมันอ่ะ ยายแดงอ่ะ ยายแดงอ่ะ ยายแดงย่าเมียมันอ่ะ เมียคนที่ตายอ่ะ
แล้วน้องไปตีไรแหละ เออ เป็นก็ เออ แม่ไหน มันนี่ เออ แม่ไหนเล็กอ่ะ
อ้ายก็ไปแล้วอ่ะ สั่งเอาหัว 100 หัว สั่งทุกวันแหละ บ่แย่แหละ สั่งเอา 100 หัว วัน คาบไหน 100 หัว 100 หัว คนเบอร์ คนเบอร์อะ ก็ยังบอกเอามา มันว่าอีกเนี่ย
ยังด้วยโอ้
สั่งอาหารกล่อง คนบ่แหมแล้ว มันน้อย ไหนจะไปจ่ายการ์ด ไหนจะมาเตรียมทำอีก มันน้อยนะ สั่งมาหัวเป็นกล่อง 100 หัว นับเอา 100 หัว
คนทำงานเกษตรก็ไปหลายๆ ค่ะ
นับ 100 หัว นับเอาอะ
ไปทำงานเกษตรเนี่ย
100 กล่องอะ 100 หัว เคลื่อนเบอร์ เคลื่อนเบอร์ว่ะ เอาก็เลยไอ้โซ่งก็ไปนะ เอามาเผื่อกล่องนึง <laughs> สมาชิกกระจายแล้วนะ <laughs> ไอ้โซ่งมาพอนาหนู มาไป บ่ไป
พี่มาบอกแกกันแล้วเบอร์อะไรเนี่ย
คนเบอร์คนเบอร์ นั่นน่ะ บ่มีไผมาส่ง นี่ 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 เดี๋ยวพี่นำมา
มันอยู่เขตเฮาพี้ มันเตาปะบุกขึ้นก็มาแหละ มันอยู่เขตเฮาพี้นี่
ก็อยู่เขต
นี่ก็นี่แหละ แต่ว่าไอ้ทองฮะเนี่ย
ก็อยู่เขตนี้เนี่ย
มันเจ้าบุกไปกับพ่อแม่แหละ
อยู่เขตเฮา อยู่ใกล้เฮาแล้วซ้ำดีอะ ล่ำเฮือนผู้ซุ่มไปหน่อยนึงอะ ยังบ่ถึงโรงน้ำนะฮะ ถึงโรงน้ำ
นี่แหละ
เลยสวนไอ้แม็กไปหน่อยนึงนะ
จะไปที่ทำให้น่ะ
อัน
แต่
ถ้าเป็นเฮือนหลังนั้นนะ เขาปลูกลำไยหลายๆ ลำไยงาม
ได้แบบงามนะ พี่ทาง
หัวสูงๆ นะนะ
เออ
เออ ลำไยแก่นใหญ่นี่ ถ้าเป็นเฮือนหลังนั้นนะ
ทางบ้านลุงวาง
เลยไปอีก เลยเฮือนลุงวาง เลยน้ำเหมืองไป เริ่มน้ำเหมืองไปบางพวก
ไอ้ทำ เด้อ เปิ้นปันเด้อไผน่ะ ผมเปิ้นปันให้อีกจ่อง
ล่ำน้ำเหมืองไปพู้นนะ
แล้วก็บัดเดี๋ยวนี้มันได้ทั้งคืนแล้ว
บ่เกี่ยวกันกับบ้านนี่ โอ้ เรื่องงานศพ เมืองดังที่เพิ่นตายน่ะ ลำไยมันงาม
เออ
เพิ่นขายเหมา
มีนี่นี่เต้นนี่
เออ ยายทองเอาไปหั่นมันซ่อนนี่
ไอ้ คอยชื่อคอยเป็นนะ ตัวเดียวชื่อ ตัวเดียวชื่อ นี่มันว่า
ยายแดงนั่นนะ
มันแกหังพี่โลกด้วย
ยายแดงนั่นนะ
มันพี่น้องพี่โลกอ่ะ ปะโลกอ่ะ ปะโลกต่างๆ เดี๋ยวปะโลกที่มากันเนี่ย งานศพน้องอ่ะ มาได้ เดี๋ยวกรุงเทพฯ เลย
มันเป็นน้องศรีวิไลจ้ะ ยายแดงอ่ะ
เปิ้นไม่ยิง เปิ้นไม่เก่าขึ้นน่ะ ไม่ยิงไม่สีอะ พระเจ้านี่ฮะ เด็กพระเจ้าก็เลย ถ้าคาเฟ่อะไร ถ้าว่าไง
ที่ยายลามันเขาได้ผัวรวยนะ
ไผ
ยายแดงเนี่ย นั่นเหรอ นี่จะเป็นเจ้าของรีสอร์ทบ่ ใครเป็นเจ้าของรีสอร์ท
ไหน
ยายแดงอะแม่เออ
ใจแดงอยู่เป็นเขาว่า
แต่บ่มีลูกนะ ไม่มีลูกนะ
ไม่หรอก
เออ
กำลังจะเสร็จ
อัน
อันนี้สาวสนุก อยู่ที่บ้านไร่อะจ้ะ อินโนพวัน อยู่กรุงเทพฯ
ที่มีรีสอร์ทลูกศรีวิไลนะ ที่มีรีสอร์ทนี่นะ ไม่ใช่ยายแดงนะ เอากินกินกิน หนูอิ่มแล้ว โอ้ย ฝนใสเป๊ะหมดเลยอะ เต็มตีนเลย อ่ะ พี่น้อง พี่น้อง เราจะกลับไป ฝนตกสาดเต็มตีนเลย